นิทานเรื่องสองพี่น้อง กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้วณแคว้นแสนพิภพ แคว้นแสนพิภพนั้น เป็นแคว้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมาก ทั้งอัญมณีที่ล้ำค่าและแร่ธาตุในดิน จึงทำให้มีคนนั้นต้องการบุกรุกและโค่นอำนาจแคว้นแสนพิภพ มีพระราชา ปกครองแคว้นแห่งนี้ และพระราชานั้นมีพระธิดาอยู่สองพระองค์ พระธิดาคนพี่ชื่อบัวแก้ว ส่วนพระธิดาคนน้องนั้นนางชื่อบัวเงิน ทั้งสองพี่น้องรักกันมาก มีอะไรก็จะคอยแบ่งปันให้กันอยู่เสมอ พระธิดาทั้งสองพระองค์เมื่อมีเวลาว่าง ก็มักจะพากันทำอาหาร และจัดเตรียมยาสมุนไพรและยารักษาโรค และนำออกไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ยากไร้ของพระองค์อยู่เป็นประจำ จึงทำให้ประชาชนนั้นรักและเคารพในความมีจิตใจโอบอ้อมอารีของพระธิดาทั้งสองพระองค์ อยู่มาวันหนึ่ง เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น บ้านเมืองเกิดมีสงคราม จากบ้านเมืองที่เคยสงบสุขก็กลายมาเป็นสงครามกลางเมืองทำให้บ้านเมืองนั้นเกิดความระส่ำระสาย พระราชาจึงได้เรียกทหารมาประชุมกันเพื่อปรึกษาหารือและหาทางออก เมื่อได้เรียกทหารมาปรึกษากันแล้วนั้น พระราชาจึงได้สั่งให้พระธิดาทั้งสองพระองค์นั้นหลบหนีไปกับเหล่าทหาร และนางกำนัลจำนวนหนึ่งตามเส้นทางที่ได้ขีดเขียนและหลบหลีกเอาไว้ ส่วนพระองค์นั้นจะขอสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับเหล่าทหารเพื่อปกป้องบ้านเมือง ลูกรักของพ่อ บัวแก้ว บัวแก้วเอ๋ย เจ้าจงดูแลน้อง ส่วนบัวเงินนั้น เจ้าเองก็อย่าทิ้งพี่สาวของเจ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภายภาคหน้า พระราชาได้สั่งเสีย พระธิดาทั้งสองพระองค์ เมื่อบ้านเมืองเกิดศึกสงครามเช่นนี้ มันไม่มีทางออกแล้ว เจ้าค่ะ ท่านพ่อ ธิดาบัวเงินรับปากรับคำของพระบิดา ส่วนธิดาบัวแก้วนั้นก็รับปากรับคำอย่างหนักแน่นเช่นกัน หากแม้นว่าบ้านเมืองของเราชนะศึกสงครามในครานี้ ลูกๆก็จะได้กลับคืนสู่บ้านเมืองของเรา แต่ถ้าหากแม้นว่าบ้านเมืองของเรานั้นไซร้แพ้ข้าศึกสงคราม เจ้าจึงต้องร่ำรากันนับตั้งแต่บัดนี้ หลังจากนั้นพระราชาก็ได้ร่ำราและสั่งเสียพระธิดาทั้งสองพระองค์ ราวกับรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภายภาคหน้า พระองค์ก็ได้จัดส่งพระธิดาทั้งสองนั้นให้ขึ้นเรือเพื่อหลบหนีออกมาทางอุโมงค์ก่อนที่ข้าศึกนั้นจะประชันชิดเข้ามาใกล้ โชคดีนะลูกพ่อทั้งสองคน พระธิดาบัวแก้วยกมือขึ้นภาวนาขอให้พระบิดานั้นปลอดภัยและแคล้วคลาดจากพยันตรายในครั้งนี้หากมีบุญขอให้บ้านเมืองนั้นชนะศึกสงครามในครั้งนี้ด้วยเถิดนางอดกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ได้จริงๆที่ต้องจากบ้านเมืองบ้านเกิดเมืองนอนมีหนำซ้ำ ยังต้องทิ้งพ่อเอาไว้ให้ต่อสู้เพียงลำพัง บัวเงินธิดาคนน้องนั้นก็ได้เข้ามาปลอบพี่สาวก่อนที่เรือสำเภาลำนั้นจะแล่นผ่านอุโมงค์ออกมา ในเรือมีทหารอยู่4คนพร้อมกับนางกำนันอีก2คนและพระธิดา2พระองค์รวมทั้งหมด8คนในขณะที่เรือนั้นแล่นอยู่กลางแม่น้ำในใจของนางบัวแก้วก็คิดเห็นแต่หน้าของพ่อส่วนบัวเงินผู้เป็นน้องก็ไม่ต่างกันทั้งสองพี่น้องกอดกันร้องไห้ทั้งเป็นห่วงพ่อและเป็นห่วงบ้านเมืองของตนยิ่งนัก เรือสำเภาแล่นอยู่กลางแม่น้ำรอนแรมอยู่หลายวันส่วนทางด้านพระราชานั้นก็ได้สู้รบกับเหล่าข้าศึกอย่างอาจหาญแต่โชคร้ายที่พระองค์นั้นถูกฆ่าตายในสนามรบและไม่สามารถปกป้องบ้านเมืองเอาไว้ได้ณเวลานี้เรือสำเภาได้รอนแรมตามแม่น้ำมาเป็นเวลาหลายเดือน เรือสำเภาได้มาเทียบท่า เปลี่ยนจากท่าเรือมาเป็นทางเท้าตามแผนที่เส้นทางที่เขียนหลบหนีเอาไว้ ทางนี้ขอรับพระธิดาทหารองครักษ์ปกป้องธิดาทั้งสองพระองค์ก่อนจะพากันเดินเท้าลัดเลาะตามภูเขาลำเนาไพรไปเรื่อยๆ ท่านพี่ บัวเงินถามขึ้นเมื่อเห็นบัวแก้วพี่สาวนั้นทำท่าจะเป็นลมเพราะการเดินทางรอนแรมมาหลายวันและหลายเดือนบวกกับนางนั้นเป็นกังวลมากฝันร้ายและนอนไม่หลับ ท่านพี่ไหวไหมเจ้าคะ พี่ไหวจ้ะไปกันต่อเถิด ไม่ต้องรีบหรอกเจ้าค่ะ น้องว่าพวกมันคงตามมาไม่ทันแล้วเหล่านางกำนันก็คงจะเหนื่อยรวมถึงนายทหารด้วยน้องว่าเราค้างคืนกันที่นี่กันเถิดหนาท่านพี่และในค่ำคืนนั้น พระธิดาบัวแก้วกับพระธิดาบัวเงินพร้อมเหล่าทหารที่ตามอารักขา ก็ได้นอนพักค้างแรมกันณที่ถ้ำแห่งนี้ นางกำนันเห็นว่าที่นี่ปลอดภัย เพราะที่นี่นั้นมีถ้ำให้อยู่อาศัย จึงได้พากันปักหลักและปักฐานเพื่อพักแรมอยู่ที่นี่ นางกำนันให้เหล่าทหารนั้นขุดสระน้ำ เห็นว่าจะพักที่นี่เป็นเวลานาน เพื่อให้พระธิดาทั้งสองพระองค์นั้น ได้อาบน้ำชำระร่างกาย ด้วยเดชะบุญสระที่ขุดนั้นก็กลายเป็นน้ำเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงมีน้ำพุพุ่งขึ้นมา แล้วยังมีปลิงมากมายมาคอยปกป้องเมื่อมีคนลุกล้ำเข้ามา ราวกับว่ามีภาพลวงตา ซึ่งเป็นที่ที่ปลอดภัยให้กับพระธิดาทั้งสองพระองค์ อยู่มาไม่นาน นกพิราบสื่อสารก็ได้คาบสารมาบอกว่า พระราชานั้นได้สิ้นเสียแล้ว และขอให้ทุกคนรีบออกจากที่นี่ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นที่ที่ปลอดภัย แต่มันก็ยังไม่ปลอดภัยสำหรับพระธิดาบัวแก้วกับพระธิดาบัวเงิน ทั้งสองพระองค์เมื่อได้ทราบข่าว ก็กอดกันร้องไห้ หมดสิ้นหนทางแล้ว ไม่มีบุญที่จะได้หวนกลับบ้านเกิดเมืองนอนเสียแล้ว ทั้งสองจำใจต้องเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ครั้นจะตายตามพระบิดาไปก็ทำเสียไม่ได้ และหลังจากที่เหล่าคณะออกมาจากถ้ำแห่งนั้น พอชาวบ้านมาพบเห็นสระน้ำเจ็ดสี ก็พากันนับถือ ถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ จนชาวบ้านต่างกันพากันแห่นำน้ำนั้น มาใช้ดื่มกิน และแก้โรคร้าย เพื่อให้หายจากโรคปลอดภัยไข้เจ็บ เป็นที่กล่าวขานต่อๆกันมา และเหล่าคณะได้เดินทางมาถึงต้นโพ ในฝั่งของอีกประเทศเพื่อนบ้าน และทุกคนจึงได้ตั้งและปักหลักปักฐานในที่แห่งนี้ ด้วยการเดินทางที่ยากลำบาก อาหารการกินก็ขาดแคลนยิ่งนัก ที่สำคัญพระธิดาทั้งสองพระองค์นั้น ก็อดคิดห่วงพ่อห่วงบ้านห่วงเมืองไม่ได้ พระธิดาทั้งสองพระองค์ จึงได้กอดคอกันและอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปว่า ข้าทั้งสองขอพึ่งบุญบารมีของผืนแผ่นดินแห่งนี้ ขอให้นับจากวันนี้ ขอให้บ้านเมืองแห่งนี้จงอยู่ร่มเย็นเป็นสุขด้วยเถิด ค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ธิดาทั้งสองพี่น้องนั้น เพื่อเป็นการตอบแทนผืนแผ่นดิน ที่ให้ได้อยู่ได้อาศัย ทั้งสองพระองค์ได้กอดคอกัน และตรอมใจตายอยู่ใต้ต้นโพเงินโพทองแห่งนี้ ส่วนทหารและนางสนมทั้งหลายก็ได้แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านก็ได้ร่วมกันสร้างศาลา และปั้นรูปปั้นเจ้านางสองพี่น้องให้กับชาวบ้าน และผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้กราบไหว้บูชา โดยได้นำดอกไม้เป็นดอกกุหลาบมาถวาย และได้อธิษฐานในสิ่งที่ตนนั้นต้องการก็จะสำเร็จผลตามที่หวังไว้ทุกประการ และใครมาขอกราบไหว้ก็จะได้สิ่งนั้นตอบกลับไปด้วยทุกครั้ง และเป็นที่เล่าขานสืบต่อกันมา เมื่อได้ข่าวผู้คนก็แห่กันมาสักการะอย่างเนืองแน่น และทำให้บริเวณนั้นกลายเป็นย่านการค้า การคมนาคมที่เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้ผู้คนแห่งนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น ค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง ใครเจ็บไข้ได้ป่วย หรือภาวนาต้องการสิ่งใด ก็จะได้ผลดั่งที่ต้องการ ดั่งที่ใจหมาย และนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ศาลแห่งนั้นก็ได้กลายเป็นศาลเจ้านางสองพี่น้องสืบต่อกันมา ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา ขอขอบคุณและ สวัสดีค่ะ